ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคงที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศชาติไทยทวีพิชัยชโย
สวัสดีค่ะเด็กๆสัปดาห์นี้นะคะครูมาช้าหน่อยนะคะ สัปดาห์นี้เป็นหน่วยฉันรักแมืองไทยนะคะ เด็กๆได้ฟังเพลงชาติไปแล้วนะคะ เมื่อกี้เพลงชาติเมื่อเด็กๆได้ยินเสียงเพลงชาตินะคะ เด็กๆต้องทำอย่างไรคะก็คือเด็กๆต้องยืนตรงนะคะ เท้าชิดมือแนบลำตัวนะคะ พร้อมที่จะเคารพธงชาตินะคะ ที่เด็กๆได้ฟังมาแล้วนะคะและวิธีการนะคะว่าทำยังไงนะคะต่อไปนะคะ เดี๋ยวต่อไปเด็กๆมาดูภาพเลยค่ะ ภาพต่อไป เด็กๆเห็นไหมคะ ภาพอะไรคะ คือภาพของพระมหากษัตริย์ของเรานั่นเอง ก็คือรัชกาลที่ 10 รัชกาลที่ 10 นะคะ ก็คือกษัตริย์ในปัจจุบันของเรานะคะเรามาดูนะคะ สัตว์ประจำชาติของเรา คือตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ ก็คือช้างนั่นเอง ช้างก็จะเป็นช้างจะตัวมีขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่นะคะ จะเป็นสัตว์บกออกลูกเป็นตัวนะคะ จะเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะคะ ก็จะปรากฏในประวัติศาสตร์ไทยของเรานะคะ ในสมัยโบราณ และมีความสำคัญต่อพระมหากษัตริย์ไทยในสมัยโบราณของเราเหมือนกันค่ะ ต่อไปจะเป็นการทักทายและการไหว้แบบไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูบนจะพาเด็กๆไป เต้นนะคะ เพลงแล้วก็ทำท่าทางด้วย เพลงสวัสดีเธอจ๋านะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆทำตามได้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอและฉันต่างสวัสดี สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอและฉันต่างสวัสดี สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอและฉันต่างสวัสดี
สุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆได้ฟังเพลงชาติไปแล้วนะคะ รู้จักพระมหากษัตริย์ของเรานะคะ แล้วก็ช้างนะคะ สัตว์ประจำของประเทศของเรานะคะ และ การทักทายได้เต้นไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะทำได้ไหมเด็กๆไปฝึกทำนะคะ สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ สนุกค่ะ แล้วสุดท้ายนี้เด็กๆนะ อย่าลืมรักกันนะคะ รักประเทศชาตินะคะ รักกันสามัคคีกันนะคะ รักเพื่อน รักพ่อแม่นะคะ รักทุกคนนะคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมรักกันนะ วันนี้ปนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ